เอส ทู เอช Store เสื้อยืดลิเวอร์พูลสุดเท่ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดเสื้อโปโลมีมากมายหลายแบบและสไตล์ ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ก็เท่ เริ่มต้นเพียง สองร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น สาวกหงส์แดงไม่ควรพลาด สนใจสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ใต้คลิปเลยค่ะ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลแล้วเริ่มต้นกันดี คนนี้ดีแน่เปิดสถิติอาลาบ้านะครับหลังลิเวอร์พูลสนใจแฟนหงแดงก็เชียร์ สถิติสุดแจ่ม วันนี้เรามาเช็คผลงานของดาวิดอาลาบาดาวเตะของบาเยิร์นมิวนิกและมิตรขับกับลิเวอร์พูลอยากได้มาเสริมทัพในปีหน้าขณะที่บรรดา The Kop เชียร์ให้ดึงมาให้ได้นะครับเพราะเล่นได้ทั้งเซนเตอร์และแบ็กซ้าย ลิเวอร์พูลสนใจที่จะคว้าตัวดาวิดอาลาบากองหลังตัวเก่งของบาเยิร์นมิวนิกในช่วงตลาดเปิดรอบที่สองในเดือนมกราคมปีหน้าหลังจากที่ตัวนักเตะยังคงเมินเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทางต้นสังกัดและหงแดงกำลังอยากได้แนวรับคนใหม่เข้ามาในถิ่นแอนฟิลด์อยู่พอดิบพอดี หลังจากที่กองหลังนะฮะพร้อมใจกันบาดเจ็บไปหลายๆเดิมทีนะครับอาลาบาในวัย ยี่สิบแปด ปีเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายแต่ช่วงหลังถูกจับไปยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กและยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนกลายเป็นกำลังสำคัญของทัพเสือใต้ชุดกวาดสามแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วอย่างไรก็ตามเจ้าตัวจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้หากไม่ต่อก็มีสิทธิ์ที่จะได้คุยกับทีมอื่นในเดือนมกราคม อาลาบานะครับเป็นกองหลังที่มีความไวและเล่นลูกกลางอากาศได้ดี แม้ไม่มีความสูงมากก็ตามโดยฤดูกาลที่แล้วกับการรับบทบาทเซนเตอร์แบ็กให้กับเสือใต้เบเยิร์นมิวนิกมีสถิติสัมผัสบอลสูงสุดให้กับทีมและยังแย่งบอลกลับขึ้นมาได้สำเร็จถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่การผ่านบอลของอาลาบามีความแม่นยำสูงถึง เก้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยมีนักเตะในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแค่หกคนเท่านั้นที่ทำได้ดีกว่าเขาแถมไม่น่าเชื่อว่าตลอดทั้งฤดูกาลในลีก ยี่สิบเจ็ด นัดไม่เคยโดนใบเหลืองหรือใบแดงเลยรวมทั้งทำฟาวล์ไปแค่ สิบ ครั้งเท่านั้น โดยผลงานของอาลาบาในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในฤดูกาลที่แล้วนะครับลงสนาม ยี่สิบเอ็ด เกม นาทีในการลงสนาม สองพันหกร้อยห้า นาทียิงเข้ากรอบ เจ็ด ครั้งยิงหลุดกรอบ หก ครั้งบล็อกลูกยิง หก ครั้งยิง หนึ่ง ประตูแอสซิสต์ หนึ่ง ครั้งผ่านบอล สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ครั้งผ่านบอลสำเร็จ สองพันสองร้อยสิบสาม ครั้ง เปอร์เซ็นต์ผ่านบอลสำเร็จ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าสกัด สามสิบหก ครั้งเข้าสกัดสำเร็จ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เข้าสกัดบอลสำเร็จ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟาวล์ สิบ ใบเหลือง ศูนย์ ใบแดง ศูนย์ ขณะที่แฟนบอลหงแดงในโลกออนไลน์ส่วนใหญ่เชียร์ให้ทีมรักของพวกเขาเดินหน้าคว้าตัวดาบิดอาลาบาเข้ามาเสริมทัพให้ได้อาทิผู้ใช้บัญชีทวิตเตอร์ที่มีชื่อว่ามอนกี้ลิมปินที่แสดงความคิดเห็นว่า เขามีความเหมาะสมทุกอย่างสำหรับโปรไฟล์นักเตะของเจอร์เก้นคล็อปเขาสามารถเล่นในทุกตำแหน่งในแผงกองหลังและกองกลาง ส่วนทางด้านนะครับอีกบัญชีหนึ่งที่ใช้ชื่อว่า at little sport สิบ ทวีตข้อความผ่านทวิตเตอร์ว่าเขามีความสมบูรณ์แบบสามารถเล่นในทั้งตำแหน่งแบ็กซ้ายและเซนเตอร์แบ็กแถมมีค่าตัวไม่แพงในช่วงเปิดตลาดรอบหน้าดูเหมือนจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมสำหรับเจเก้นคลับ ส่วนอีกบัญชีหนึ่งนะฮะที่ใช้ บัญชีทวิตเตอร์มีชื่อว่า at mega d สาม flow นะครับ ยู เค แสดงความคิดเห็นว่าเขาเล่นได้ทั้งเซนเตอร์และแบ็กซ้ายแถมมีระดับง่ายๆแค่นี้แหละ ดาบานประทับใจดิโก้โชต้าชี้อีกไม่นานแย่งตัวจริงได้สำเร็จ จอห์นบาร์นะครับตำนานลิเวอร์พูลแสดงความเชื่อมั่นในตัวของดิโก้โชต้าแนวรุกโปรตุเกสเต็มที่ว่าจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมหงส์แดงได้เป็นอย่างดี ดิโก้โชต้านะครับเจ้าของค่าตัว สี่สิบห้า ล้านปอนด์ยิงไปแล้ว สาม ประตูให้กับทีมหงส์แดงในเวลานี้ ซึ่งจอห์นบาร์นก็มองว่าแข้งรายนี้สามารถกดดันในตำแหน่งตัวจริงของสามแนวรุกได้ แต่ต้องใช้เวลาอีกนิดหนึ่งถึงจะยึดตัวจริงได้ถาวรณตอนนี้ดิโก้โชต้ายังคงไม่ได้เป็นตัวจริงก่อนในแดนหน้าทั้งสามประสานแต่มันก็ใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วตำนานหงส์แดงมีความคิดเห็น ถ้าหากยังเล่นกันได้เหมือนอย่างที่ออสตาร์ฤดูกาลนี้เขาจะกดดันสามตัวจริงในแดนหน้าได้อย่างดีเลยเป็นเรื่องที่ดีนะที่เรามีการแข่งขันแย่งตำแหน่งตัวจริงที่เข้มข้นขึ้นภายในทีม ก่อนฤดูกาลนี้เริ่มถ้าหนึ่งในสามกองหน้าได้รับบาดเจ็บยาวไปสักคนเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้คุณกังวลเลยแหละครับว่าเพราะฉะนั้นจะได้กับดีวอกโอลิกี้ยังไม่ดีพอที่ทดแทนตำแหน่งแต่ตอนนี้เรามีดิโก้โชต้าเข้ามาแล้วผมเชื่อสนิทใจเลยเลยว่าหากเขาได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงเขาจะทำผลงานได้ดีไม่แพ้ในแดนหน้าสามประสานค่าตัวของเขาคือ สี่สิบห้า ล้านปอนด์มันไม่ได้ทำอะไรให้แตกต่างหรอกนะเพราะไม่ว่าจะเป็นตัวสำรองหรือลงเป็นตัวจริงผู้คนสามารถวิจารณ์ได้ที่มันมีนักเตะค่าตัว สี่สิบห้า ล้านปอนด์บนม้านั่งสำรองแต่ถ้าคุณส่งเขาลงเล่นและเลือกดรอปโมซาลาแทนนั่นก็เท่ากับว่าคุณจะมีนักเตะค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์บนม้านั่งสำรองแทนนะถ้าอยากมีทีมที่แข็งแกร่งนั่นคือเงินที่คุณต้องทุ่มเพื่อดึงนักเตะเข้ามาดังนั้นค่าตัวของเขาไม่สำคัญสำหรับผมเลย กาลเกอร์เชื่อหนูริสวิลเลียมช่วยหงแดงแกร่งในลูกโด่งแฟนบอลหงแดงอยากเห็นมาติฟฟิตเจมี่กาลเกอร์นะครับอดีตกองหลังลิเวอร์พูลชี้ว่าการก้าวขึ้นมาของริสวิลเลียมกองหลังดาวรุ่งจะช่วยให้ทีมดังแห่งถิ่นแอนฟิลด์แข็งแกร่งขึ้นในลูกกลางอากาศแต่สุดท้ายก็เชื่อว่าทุกคนอยากเห็นโจเอลมาติฟพร้อมสำหรับการลงเล่นจับคู่กับโจโกเมสอยู่ดีกองหลังดีกรีทีมชาติอังกฤษชุดยูยี่สิบเอ็ดปีนะฮะในวัยสิบเก้าปีรายนี้เริ่มได้รับโอกาสลงสนามในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลบ่อยครั้งขึ้น หลังจากการบาดเจ็บของแข้งรุ่นพี่ไม่ว่าจะเป็นเวอร์กิล ฟานไดค์โจเอลมาติปหรือฟาบินโยมันเป็นปัญหาสำหรับลิเวอร์พูลเลยนะครับการที่ฟาบินโยเจ็บกาเลเกอร์กล่าวมาติปเองก็ยังไม่พร้อมเขาจะได้กลับเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์นี้กับเวสต์แฮมหรือไม่นั้นผมยังไม่แน่ใจเลยเจ้าหนุ่มลิสวิลเลียมได้โอกาสและทำหน้าที่ได้ดีในเกมในค่ำคืนนี้ในเกมกับมิดทิแลนด์ที่ลงสนามแทนฟาบิโย สิ่งที่เขาให้กับคุณได้แน่นอนก็คือร่างกายที่ใหญ่โตเขามีความสามารถในการเล่นลูกกลางอากาศซึ่งฟาบิโญหรือโจโกเมสให้สิ่งนั้นกับคุณไม่ได้มากเท่าไหร่ผมคิดว่าทุกคนต้องลุ้นกันนะครับว่ามาติปจะหายทันหรือไม่ในเกมพบกับเวสต์แฮมจากนั้นก็เป็นเกมพบกับอตาลันตากลางสัปดาห์ซึ่งมันก็ไม่ส่งผลมากเพราะลิเวอร์พูลเริ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ได้ดีคือชนะสองนัดรวดแต่ในเกมต่อไปจากนั้นจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่สิมันสำคัญเลยมันคือแมตช์ใหญ่เลยนะครับ Move on จอห์นบาร์นนั้นลิเวอร์พูลต้องเลิกคร่ำครวญถึงฟันไดที่เจ็บยาว จอห์นบาร์นนะครับตำนานผู้ยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลนะครับออกโรงเตือนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับสโมสรให้หยุดคร่ำครวญถึงการสูญเสียเวอร์กิล ฟานไดค์ให้กับอาการบาดเจ็บ และเพื่อโฟกัสกับผลงานตรงหน้าต่อไปจะดีกว่า เมื่อนักเตะคนสำคัญอย่างเวอร์กิล ฟานไดค์ได้รับบาดเจ็บจนต้องพักยาวผมถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับสำหรับลิเวอร์พูลแต่เราไม่จำเป็นต้องใช้เวลาไปกับการคร่ำครวญถึงเขาปีกนิวการเก่ากับบูชเชอร์รีพอร์ตถ้าเราเก็บเรื่องฟันไดมาครุ่นคิดตลอดเวลาแล้วแล้วก็เขาก็ต้องขาดเขากี่เกมถ้าเราเก็บเรื่องฟันไดมาครุ่นคิดตลอดเวลาว่าต้องขาดเขากี่เกมต้องเล่นโดยไม่มีเสาหลักในเกมรับนานกี่เดือนมันจะส่งผลกระทบทางด้านลบกลัดกร่อนสภาพจิตใจหนักขึ้นเรื่อยๆจนอาจพังทีเดียวเมื่อมีในทีมคุณเจ็บยาวไม่ว่าจะเก่งหรือสำคัญต่อทีมแค่ไหนก็ตามอย่าไปคร่ำครวญถึงพวกเขามากนักเพราะมันไร้ประโยชน์เริ่มจากสตาฟโค้ชก่อนเลยหยุดพูดและโฟกัสกับการทำงานหลักโดยด่วน หลังจากนั้นนักเตะจะทำตามเอง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สามสิบตุลาคมนะครับก็มีสองช่องทางที่เรียกชมกันนะครับนั่นก็คือชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและก็ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้นะครับ ก็แฟนบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับข่าวเช้านี้นะฮะเชิญร่วมสนุกด้วยกันคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยอย่างสุภาพนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และก็กดแชร์ด้วยนะครับและตอนนี้นะชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลก็มี Facebook Fanpage แล้วนะครับก็ไปติดตามกันนะฮะได้รับข่าวสารจากทางทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับมี ทีมงานแปลจากต่างประเทศแล้วนะครับก็รับชมกันได้นะฮะเราจะเริ่มพัฒนาไปด้วยกันนะฮะขอขอบคุณที่ติดตามแอดมินนะครับตั้งแต่เริ่มตั้งไข่นะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรักนะครับจุ๊บๆ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without your story.